ขออำนวยพร ท่านพุทธศาสนิกชน ทุกๆท่าน ในงาน สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในสารธรรมคำสอน ที่อาตมา จะได้นำมา เผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทุกท่านได้รับทราบความสำคัญ ทางพระพุทธศาสนานั้น วันมาฆบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่พระอรหันตสาวก 1,250 รูป มาประชุมโดยมิได้นัดหมาย หรือว่าเป็นวันที่ประกาศพระพุทธศาสนา อย่างยิ่งใหญ่ ดังนั้น สาระสำคัญ ในวันนี้ คือ 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. การอบรม จิตของตนให้ผ่องใส 3. การไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน การอบรมทำจิตของตนให้ผ่องใสนั้น เป็นการที่เรา เป็นผู้ที่ มีศีล 227 สำหรับพระภิกษุสงฆ์ ศีล 10 สำหรับพระภิกษุสามเณร ศีล 5 สำหรับประชาชนทั่วไปที่จะพึงนำไปรักษาและปฏิบัติ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง การไม่ทำบาปทั้งปวงคือการ เว้นจากการฆ่า สัตว์ทุกชนิดย่อมรักตัวกลัวตาย ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ย่อมรักตัวกลัวตาย ดังนั้น จึงไม่ควรที่จะเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน การที่เราไม่ฆ่า ถือว่าเป็นกุศล อย่างยิ่ง สำหรับ ตัวเรา ก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีใคร มาเบียดเบียน เช่นเดียวกัน ที่เราไม่เบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานี้อาตมาภาพ ขอเชิญทุกท่านได้ ร่วมกันทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรม เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหามงคลวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม 2567 นี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวม จิตชาวไทยของเราทุกคน ได้ร่วมกัน ถวาย พระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยการ ทำดี ด้วยหัวใจ ทำดีด้วยการไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน ขออำนวยพร